ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1125 งานเลี้ยงจวนอ๋องหัวใจผู้คน 2 เซวีเสียวเสี่ยวเกิดและเติบโตที่พื้นที่ทางเหนือไม่คุ้นเคยกับสตรีในเมืองจินหลิงนั่งอยู่ด้านข้างเซวีฮูยินอดไม่ได้ที่จะมองซ้ายและขวามองสำรวจผู้คนรอบๆเซวีเจินเป็นหนึ่งในคนสนิทของเยี่ยนอ๋องบุตรชายเซวีปินยังเป็นขุนพลภายใต้การบังคับการของคุณชายเว่ยแม้เซวีฮูยินจะมาใหม่ทว่ากลับเป็นที่สนใจของผู้คนผู้คนเองก็ไม่พลาดที่จะมองคุณหนูตระกูลเซวีในอาภรณ์สีแดงงดงามด้านข้างเซวีฮูยิน เซวีเสียวเสี่ยวเป็นคนมีวรยุทธ์เมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาที่ไม่เป็นมิตรจึงเบ้ปากเล็กอย่างไม่พอใจ เสียวเสี่ยวมีเสียงเรียกดังมาไม่ไกล เซวีเสียวเสี่ยวหันกลับมามองในที่สุดก็มองเห็นคนรู้จักสักคนจึงโบกมือให้นางอย่างดีอกดีใจซีเอ๋อชินซีไปอยู่ที่โยโจในช่วงระยะเวลาหนึ่งแม้ร่างกายไม่แข็งแรงแต่ก็เคยเจอกับเซวีเสียวเสี่ยวอยู่หลายครั้งเห็นท่าทางเบื่อหน่ายของเซวีเสียวเสี่ยวจึงเรียกนางมานั่งคุยด้วยกัน ดวงตาของเซวีเสียวเสี่ยวเป็นประกายยื่นมือไปสะกิดเซวีฮูยินเอ่ยกระซิบไม่กี่ประโยค แน่นอนว่าเซวีฮูยินเองก็รู้จักฉินซี จึงพยักหน้าปล่อยนางไป เซวีเสียวเสี่ยวเดินมานั่งข้างฉินซีมองเซี่ยเพ่ยหวนที่นั่งอยู่ข้างฉินซีด้วยความสงสัยซีเอ๋อพี่สาวผู้นี้เป็นใครกันหรือ ฉินซีเอ่ยด้วยรอยยิ้มนี่คือคุณหนูสามแห่งตระกูลเซี่ยเพ่ยหวน โอ้ท่านก็คือเซี่ยสามที่ซิงเฉิงจวินจูบอกหรือเซียวเสียวเสี่ยวเอ่ย เซี่ยเพ่ยหวนเม้มริมฝีปากยิ้มเอ่ยใช่แล้วยินดีที่ได้พบคุณหนูเซเวีย เซวีเสียวเสี่ยวรีบโบกมือมิกล้าข้าเป็นคนหยาบกระด้างพี่เซี่ยไม่รังเกียจข้าก็พอแล้วเจ้าค่ะ เซี่ยเพ่ยหวนเท้าคางเอ่ยด้วยรอยยิ้มเสียวเสี่ยวงดงามดุจบุปผาจะเป็นคนหยาบกระด้างได้อย่างไร สตรีทั้งสามมองสบตากันยิ้มออกมารู้สึกสนิทสนมขึ้นมาก เซวีเสียวเสี่ยวมองไปรอบๆเอ่ยขึ้นเสียงเบาซีเอ๋อพี่เซี่ยใหญ่ข้าจึงรู้สึกว่ามีคนมากมายมองมาที่ข้านางเป็นคนฝึกวรยุทธ์ ไวต่อสายตาของผู้คน ชินซียิ้มบางเอ่ยเพราะเสียวเสี่ยวสวยอย่างไรเล่า เซวีเสียวเสี่ยวกลอกตาข้ารู้จักตัวเองดีแม้นางจะมีรูปร่างหน้าตาไม่เลวแต่ที่นี่มีสตรีที่งดงามกว่านางไม่น้อยอย่างน้อยเอ่ยถึงหน้าตาฉินซีก็ยังสวยกว่านางเอ่ยถึงคุณสมบัติเซี่ยเพ่ยหวนไม่รู้ทิ้งห่างนางไปไกลเพียงใด อีกทั้งสายตาขอพวกเขาดูแปลกๆเซี่ยเพ่ยหวนครุ่นคิดเผยยิ้มออกมา เซวีเสียวเสี่ยวรีบเอ่ยพี่เซี่ยท่านรู้หรือว่าทำไม เซี่ยเพ่ยหวนมองไปที่ฉินซีเล็กน้อยซีเอ๋อก็รู้ ซีเอ๋อเซวีเสียวเสี่ยวมองฉินซีท่าทางน่าสงสารพวกเจ้าต่างก็ฉลาดมีเพียงข้าที่โง่พวกเจ้ายังกล้าหลอกข้าอีกหรือ ฉินซีครุ่นคิดมองไปรอบๆจากนั้นกระซิบข้างหูนางเสียงเบาอีกไม่นานเยี่ยนอ๋องก็จะขึ้นครองบัลลังก์แล้ว เซวีเสียวเสี่ยวงุนงงไม่นานจึงเข้าใจ ฉินซีจับมือนางเอาไว้เซี่ยเพ่ยหวนที่อยู่อีกฝั่งยื่นมือมาปิดปากนางเอาไว้ทั้งสองมองไปยังศาลาริมน้ำที่กำลังครึกครื้นซับเหงื่ออย่างอดไม่ได้โชคดีที่ตำแหน่งที่พวกนางนั่งนั้นห่างไกลเซวีเสียวเสี่ยวกับพริบตาเซี่ยเพ่ยหวนยกนิ้วขึ้นมาจรดริมฝีปากอย่าร้อง เซวีเสียวเสี่ยวกับพริบตาเซี่ยเพ่ยหวนจึงวางใจยอมปล่อยมือแล้วพ่นลมหายใจออกมา เซวีเสียวเสี่ยวลอบมองไปยังเหล่าสตรีที่ถูกท่าทีของพวกนางดึงความสนใจก้มหน้าเอ่ยเสียงเบาเยี่ยนอ๋องจะเลือกพระสนมหรือ ฉินซีพูดไม่ออกเยี่ยนอ๋องขึ้นครองราชย์แน่นอนว่าต้องเลือกพระสนมแต่นั่นไม่สำคัญ สำคัญก็คือคุณชายรองคุณชายเชียนชื่อยังไม่มีพระชายาคุณชายเชียนเหวยและคุณชายเชียนจะย่งแม้จะมีภรรยาเอกและมีอนุแล้วแต่ยังไม่มีภรรยารองอย่างไรอย่างไรเหล่าอนุก็ชาติตระกูลต่ำต้อยทั้งไม่มีลูกหลานไม่อาจแต่งตั้งขึ้นเป็นภรรยารองได้อีกทั้งหือคุณชายใหญ่คุณชายเว่ยมีซิงเฉิงจวินจู่เพียงผู้เดียวฮ่องเต้เลือกพระสนมอย่างไรก็ต้องผ่านพิธีการเลือกสนมนอกจากนี้เยี่ยนอ๋องก็ไม่อาจเพิ่งขึ้นครองราชย์ก็เลือกสนมอย่างน้อยก็ต้องรอ 2-3 ปีสตรีเหล่านี้ไหนเลยจะรอได้ อีกทั้งพระชายาเยี่ยนอ๋องว่าที่ฮองเฮาก็มีบุตรชายถึง3คนอดีตพระชายาซ่งซื่อก็มีอีก1คนต่างก็อยู่ในวัยหนุ่มกันทั้งนั้นเยี่ยนอ๋องที่ใกล้เข้าวัยชราไหนเลยจะสู้เหล่าองค์ชายที่กำลังอยู่ในช่วงรุ่งเรืองได้เล่า เซวีเสียวเสี่ยวงุนงงพวกนางต่างก็ เซี่ยเพ่ยหวนพยักหน้าแน่นอนว่ามีคนอยากเข้าวังเพียงแต่คงต้องอายุน้อยกว่านี้สัก 2-3 ปีเยี่ยนอ๋องชื่นชอบการปกครองไม่หลงไหลในสตรีขึ้นครองราชย์แล้วคงแต่งตั้งคนเก่าคนแก่ในจวนอ๋องเลือกสนมคงจะต้องจะเป็น3 ปีหลังจากนี้นี่นับว่าเป็นธรรมเนียม หากเป็นการขึ้นครองบัลลังก์แบบปกติแน่นอนว่าต้องไว้ทุกข์ให้อดีตฮ่องเต้ก่อนหากไม่ปกติก็ต้องแสดงออกถึงสติปัญญาใช่หรือไม่แน่นอนว่ามีการเลือกสนมที่ไม่ปกติแตกต่างไปจากธรรมเนียมแต่ก็เป็นส่วนน้อย เซวีเสียวเสี่ยวตัวสันริกอย่างอดไม่ได้เซียวเชียนชื่อดูเหมือนจะไม่ได้มีปัญหาใหญ่นักเซียวเชียนเหวยหรือเอาเถิดสตรีที่อยากเป็นภรรยารองของเซียวเชียนเหวยสมองต้องมีปัญหาอย่างงอนแน่นอนจูชูอวีภรรยาของเซียวเชียนเหวยดูเป็นคนจิตใจดีหรือส่วนเซียวเชียนจะย่งหูหยินน้อยสามเป็นคนดีเพียงนั้นแย่งผู้ชายกับนางรู้สึกผิดหรือไม่และสุดท้ายคุณชายใหญ่เซียวเชียนเย่ก็คือคุณชายเว่ยขนลุกแย่งคุณชายเว่ยกับซิงเฉิงจวินจู้มิสู้ตามไปแย่งซิงเฉิงจวินจูจะดีกว่า คนเหล่านี้คิดไม่ออกเลยจริงๆ เซวีเสียวเสี่ยวถอนหายใจนอกจากตำแหน่งภรรยาเอกของคุณชายเชียนชื่อที่ยังพอแย่งชิงได้ตำแหน่งภรรยารองของคุณชายเชียนจะย่งก็ยังดีอย่างอื่นนั้นเลวร้ายชัดๆไม่สิมีพี่สะใภ้น้องสะใภ้อย่างจูชูอวีอย่างไรก็ไม่ดีโชคดีด้วยเรื่องของพี่สาวตนช่วงเวลานี้ตระกูลเซวีจึงไม่มีทางเกี่ยวข้องกับเชื้อพระวงศ์แล้ว อย่างน้อยสตรีตระกูลเซวีก็ไม่ต้องแต่งกับ พระวงศ์ ข้าถูกเข้าใจผิดแล้วเซวีเสียวเสี่ยวอดบ่นไม่ได้ ชินซีหัวเราะเบาๆเอ่ยด้วยรอยยิ้มเป็นเจ้าที่ปล่อยวางเกินไป เซวีเสียวเสี่ยวหันไปยิ้มแห้งเอ่ยในที่สุดก็รู้แล้วว่ายายจึงจ้องมองข้าสตรีจีนหลิงอย่างพวกเจ้าช่างไม่เปิดเผยเอาเสียเลย ชินซีเลิกคิ้วพลางเอ่ยสตรีโยโจเปิดเผยเพียงใด เซวีเสียวเสี่ยวเอ่ยต่างคนต่างอาศัยความสามารถของตนกระมังอย่างน้อยก็ไม่คิดใช้ดวงตาจ้องมองข้าให้ตาย ได้ยินเช่นนั้นเซี่ยเพ่ยหวนและฉินซีก็อดหัวเราะขึ้นมาไม่ได้ฉินซีถอนหายใจเอ่ยน่าเสียดายซิงเฉิงจวินจู่ไม่อยู่น่าเบื่อเสียจริง เซวีเสียวเสี่ยวมองซ้ายมองขวาถอนหายใจตามออกมาข้าเองก็ไม่เห็นซิงเฉิงจวินจู่มานานแล้วเป็นสตรีก็ควรเหมือนนางเช่นนั้น เซี่ยเพ่ยหวนเอ่ยข้าคิดว่าอุสยาเองก็คงลำบากแล้ว ข้าคิดว่าสำหรับนางคงไม่นับว่าลำบาก ข้าก็คิดเช่นนั้น ทั้งสามพูดคุยสนุกสนานด้านนอกพลันมีเสียงผู้ดูแลรายงานพระชายาเยี่ยนอ๋องเสด็จแล้วองค์หญิงฉังผิงเสด็จแล้ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1126ข้อเสนอแนะของหนานกงชวี 1พระชายาเยี่ยนอ๋องและองค์หญิงเดินเคียงกันเข้ามาด้านหลังมีจูชูอวีและซุนเหยียนเอ๋อลูกสะใภ้ทั้งสองติดตามมาด้วยส่วนเฉินซื่อพระชายาซื่อจือนั้นมีประกาศออกมาว่าป่วยตายตั้งแต่2 ปีก่อนแล้วพระชายาซื่อจือตายอยู่ที่โยโจห่างออกไปหลายพันลี้ในเมืองจินหลิงไม่มีแม้แต่น้ำกระเซ็นหนึ่ง มองทั้งสองที่เดินจูงมือกันเข้ามาผู้คนเกิดความคิดขึ้นมามากมายพระชายาเยี่ยนอ๋องและองค์หญิงฉังผิงช่างเป็นพี่สะใภ้น้องสามีที่รักกันมากว่ากันว่าความสัมพันธ์ไม่เลวมาตลอด แต่องค์หญิงฉังผิงกลับเลี้ยงดูบุตรชายของอดีตพระชายาเยี่ยนอ๋องมาตลอด20กว่าปีตามหลักการเรียกได้ว่าสร้างหนามให้แก่พระชายาเยี่ยนอ๋ององค์ปัจจุบันแล้วผู้คนต่างคาดเดาไปต่างๆนานาเกรงว่าต่อไปความสัมพันธ์ของพระชายาเยี่ยนอ๋องและองค์หญิงฉังผิงงอคงไม่ดีแล้วไม่รู้ว่ายามนี้ทั้งสองรักใคร่กลมเกลียวกันจริงๆหรือเสแสร้งกันแน่แต่หากพระชายาเยี่ยนอ๋องตีตัวตวกห่างกลางจากองค์หญิงฉังผิงเพราะเรื่องนี้พวกนางกลับไม่กล้ากล่าวโทษองค์หญิงอย่างไรองค์หญิงฉังผิงก็เป็นน้องสาวแท้ๆของเยี่ยนอ๋องยังเป็นแม่เลี้ยงของว่าที่องค์ชา ยอใหญ่ด้วย ในสายตาของเยี่ยนอ๋องพระชายาคนใหม่หรือน้องสาวสำคัญกว่าไม่อาจบอกได้จริงๆองค์หญิงฉังผิงและพระชายาเยี่ยนอ๋องต่างก็เป็นคนฉลาดแน่นอนว่าไม่มีทางที่จะมองความคิดของคนเหล่านี้ไม่ออกมองสบตากันด้วยรอยยิ้มเดินไปนั่งในตำแหน่งที่นั่งเหนือสุดของศาลาริมน้ำองค์หญิงฉังผิงนั่งลงในที่นั่งฝั่งขวามือของพระชายาเยี่ยนอ๋องทุกคนจึงลุกขึ้นแสดงความเคารพถวายพระพรพระชายาถวายพระพรองค์หญิง เพียงงานเลี้ยงเล็กๆทุกท่านไม่ต้องมากพิธีพระชายาเยี่ยนอ๋องเอ่ยด้วยรอยยิ้มกวาดตามองออกไปคนที่นั่งอยู่ไม่ได้มีเพียงเหล่าสตรีชั้นสูงในจีนหลิงยังมีพระชายาซื่อจือเฟยของเหล่าเชื้อพระวงศ์ไม่น้อยคนเหล่านี้เดิมทีฐานะไม่ได้ต่างจากพระชายาเยี่ยนอ๋องมากนัก ยามนี้กลับยินยอมถวายพระพรไปพร้อมกับสตรีคนอื่นๆเพราะสิ่งใดแน่นอนว่านางเองย่อมรู้อยู่แก่ใจข้าไม่ได้อยู่จีนหลิงมานาน หากเสียมารยาทอันใดขอทุกท่านได้โปรดอภัยด้วย ทุกคนรีบเอ่ยเยินยอพระชายาเยี่ยนอ๋องฟังด้วยท่าทางนิ่งสงบใบหน้ากลับไม่ได้แสดงสีหน้ายินดีมากนักเพียงยิ้มบางให้คนดูไม่ออกว่านางกำลังคิดสิ่งใดอยู่ในใจ การเฉลิมฉลองในหมู่สตรีไม่ได้มีสิ่งใดมากกว่านั้น สตรีที่นั่งอยู่ตรงนี้ต่างมีฐานะสูงส่งแน่นอนว่าไม่มีการละเล่นฉินหมากวาดเขียนจวนเยี่ยนอ๋องจึงเชิญคณะละครที่มีชื่อเสียงที่สุดมาแสดงเป็นความตั้งใจของพระชายาเยี่ยนอ๋องนักแสดงเริ่มขึ้นมาบนเวทีตรงหน้าศาลาเสียงกลองเริ่มการแสดงดังขึ้น พระชายาเยี่ยนอ๋องมองลูกสะใภ้ที่นั่งอยู่ข้างกายตนเองโบกมือเอ่ยด้วยรอยยิ้มพวกเจ้าเองก็ไม่ได้เจอครอบครัวมานานแล้วไม่ต้องยืนเฝ้าข้าหรอกไปพูดคุยกับครอบครัวของพวกเจ้าเถิด ขอบพระทัยเสด็จแม่เพกจูชูอวีและซุนเหยียนเอ๋อเอ่ยขอบคุณพร้อมเพรียงจูชูอวีก็ช่างเถิดซุนเหยียนเอ๋อกลับดีใจไม่น้อยเพิ่งกลับมาถึงจีนหลิงพร้อมพระชายาเยี่ยนอ๋องนางไม่ทันได้กลับบ้าน ในตำแหน่งที่นั่งเหนือสุดพระชายาเยี่ยนอ๋องนั่งชมละครอย่างไม่ใส่ใจนักความสนใจส่วนใหญ่กลับอยู่ในศาลาแน่นอนว่าสิ่งที่ให้ความสนใจที่สุดคือลูกสะใภ้ทั้งสองไม่เอ่ยไม่ได้เลยว่าเมื่อเทียบกับซุนเหยียนเอ๋อที่นั่งสนทนากับมารดาท่าทางสุภาพเรียบร้อยจูชูอวีที่มีความสามารถนั้นเหมาะที่จะเป็นลูกสะใภ้ของราชวงศ์มากกว่าเพียงแต่เพิ่งนั่งได้ไม่นานสายตาของสตรีบนโต๊ะที่มองจูชูอี้พลันเปลี่ยนไป บทสนทนาของพวกเขาดูเป็นกันเองมากขึ้นแต่ว่าฉลาดเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีพระชายานวดหว่างคิ้วอย่างปวดหัว พี่สะใภ้สามเป็นอันใดหรือเพคะองค์หญิงฉังผิงนั่งอยู่ใกล้เห็นท่าทางพระชายาเยี่ยนอ๋องแล้วจึงเอ่ยถาม พระชายาเยี่ยนอ๋องส่ายศีรษะเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางไม่มีอันใด เห็นหญิงสาวทั้งหลายแล้วจึงรู้สึกว่าตนเองแก่มากแล้วจริงๆเมื่อครั้งที่ข้าไปจากจินหลิงก็อายุเท่าๆพวกนาง องค์หญิงฉังผิงกวาดตามองลงไปยิ้มขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ภรรยาชื่อเอ๋อจากไปหลายปีแล้วพี่สะใภ้สามควรกังวลสักหน่อยหรือไม่ไม่มีภรรยาคอยดูแลอย่างไรก็ไม่ดี พระชายาเยี่ยนอ๋องมีสีหน้าลำบากข้าพอและสะใภ้เหล่านี้มีเพียงเหยียนเอ๋อที่ไม่ต้องหนักใจเพียงแต่เด็กคนนี้ซื่อไปสักหน่อยจูชูอวีฉลาดเกินไปไม่อาจปล่อยให้โผล่ศีรษะขึ้นมาได้หากหลายปีมานี้ไม่มีนางและท่านอ๋องคอยกดเอาไว้ไม่แน่อาจจะเหิมเกริมแล้วส่วนเฉินซื่อก็ช่างเถิดสิ่งเหล่านี้พระชายาเยี่ยนอ๋องเอ่ยแต่กับองค์หญิงฉังผิงเท่านั้นอย่างไรสถานการณ์ในจวนเยี่ยนอ๋ององค์หญิงฉังผิงก็เข้าใจเป็นอย่างดีเมื่ออยู่กับคนอื่นต่อให้เป็นองค์หญิงหลิงอีก็ไม่อาจเอ่ยออกมาได้ คงไม่อาจยอมให้คนอื่นคิดว่านางผู้เป็นแม่สามีวันๆไม่ทำสิ่งใดเอาแต่เลือกลูกสะใภ้กระมัง หากพวกนางไม่ต้องมีอันใดน่าเป็นห่วงได้อย่างอุสยา ข้าเองก็คงพอใจแล้วพระชายาเยี่ยนอ๋องถอนหายใจ องค์หญิงฉังผิงเม้มริมฝีปากยิ้มพลางเอ่ยพี่สะใภ้สามเอ่ยไม่ถูกอุสยาเด็กคนนั้นหม่อมฉันว่าไม่ใช่ไม่น่าเป็นห่วงนะเพคะ แต่จวินเอ๋อชอบ นางเองก็ดีกับจวินเอ๋อทั้งกตัญญูหม่อมฉันเองจึงไม่ได้จู้จี้จุกจิกอันใด เพียงหวังว่าหลังจากนี้พี่สามเองก็อย่าได้จู้จี้จุกจิกกับนางมิเช่นนั้นเมื่อมีปัญหากับอุสยาขึ้นมา องค์หญิงฉังผิงคงไม่พอใจต่อพี่สามของตนนัก พระชายาเยี่ยนอ๋องครุ่นคิดไม่นานก็เข้าใจสิ่งที่องค์หญิงฉังผิงเอ่ยเว่ยจวินมั่วและหนานกงมั่วแต่งงานมาแล้ว 5-6 ปีแต่ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งตอนนี้เว่ยจวินมั่วยังมีภรรยาเพียงผู้เดียวอย่าว่าแต่ภรรยารองแม้แต่สาวใช้อุ่นเตียงสักคนก็ไม่เคยมีก่อนหน้านี้คุณชายเว่ยเป็นบุตรชายขององค์หญิงฉังผิงคนเป็นแม่ยังไม่ว่าอันใดต่อให้เยี่ยนอ๋องไม่พอใจคนเป็นลุงก็ทำได้เพียงเก็บกดเอาไว้แต่ว่าตอนนี้โดยเฉพาะหลังจากที่เยี่ยนอ๋องขึ้นครองราชย์แล้วเป็นถึงองค์ชาย อีกทั้งยังเป็นบุตรชายคนโตกลับมีภรรยาเพียงคนเดียวเช่นนั้นคงจะทนไม่ได้เยี่ยนอ๋องไม่มีปัญหากับหนานกงมั่วตรงกันข้ามเขายังให้ความสำคัญและพึงพอใจกับลูกสะใภ้ผู้นี้เป็นอย่างยิ่งแต่นั่นไม่ใช่สิ่งป้องกันได้หากเขาจะหาภรรยารองและอนุให้บุตรชายของตนเพื่อผลิตออกผล เพราะในสายตาของเยี่ยนอ๋องหนานกงมั่วเป็นภรรยาเอกของเว่ยจวินมั่วนี่เป็นสิ่งที่ใครก็แก้ไม่ได้ส่วนสตรีที่จะเพิ่มขึ้นมานั่นเป็นเพียงกิ่งก้านสาขาที่แตกออกไปเพียงเท่านั้น หรือว่าท่านอ๋องพระชายาเยี่ยนอ๋องเอ่ยเสียงเบา องค์หญิงฉังผิงยิ้มเจือนอย่างจนปัญญาไม่เอ่ยสิ่งใดเมื่อครั้งเยี่ยนอ๋องเพิ่งรับลูกชายกลับมากำลังมีความรักต่อบุตรชายอย่างร้อนระอุองค์หญิงฉังผิงเพิ่งกลับมาถึงเมืองหลวงก็ถูกพี่สามของตนลากมาหารือเรื่องจวนของบุตรชายกระทั่งการหาภรรยารองและอนุก็ไตร่ตรองอย่างรอบคอบฟังจนองค์หญิงฉังผิงอยากจะตอบกลับโดยไม่ไว้หน้าพี่ชายของตนพระองค์กระตือรื้นเพียงนี้ยายจึงไม่ไปเอ่ยกับจวินเอ๋อเองเล่าไม่ใช่หม่อมฉันจะรับอนุเองเสียหน่อยสุดท้ายจึงต้องเกลี้ยกล่อมเยี่ยนอ๋องเอาไว้เสียก่อน องค์หญิงฉังผิงกำลังคิดหาเวลาเอ่ยเรื่องนี้กับเว่ยจวินมั่วก่อนให้เขาได้เตรียมแผนการเอาไว้ในใจ พระชายาเยี่ยนอ๋องนึกย้อนกลับไปถึงเมื่อครั้งหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วอยู่ที่โยโจพลันยิ้มขึ้นมาส่ายศีรษะเอ่ยเกรงว่าท่านอ๋องจะเสียเปล่าแล้วแม้พระชายาเยี่ยนอ๋องจะไม่เข้าใจว่ายายเว่ยจวินมั่วจึงมีภรรยาเพียงคนเดียวแม้แต่ท่านพ่อของนางเองก็ยังมีภรรยาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วยังไม่พออีกแต่การเป็นสตรีพระชายาเยี่ยนอ๋องอดรู้สึกไม่อิจฉาหนานกงมั่วไม่ได้ยิ่งนับถือเว่ยจวินมั่วหากเขาสามารถทำเช่นนี้ไปได้ตลอดชีวิต 1. ไม่มีแม้แต่น้ำกระเซ็นหมายถึงไม่กระทบกระเทือนไม่ส่งผลอะไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ